กลับมาแล้วกลับมาอีกครั้ง ความสุข สนุกสนาน ความมั่นเฮฮาพารื่นรม โครงการคริสเตียนสร้างฝัน ภูมิใจเสนอ คริสต์มาสชาชาชาคาเฟ่นม สนุกดื่มด่ำกับหลากหลายเมนูนม รื่นรม รื่นเริงบันเทิงใจกับซุ้มเกม เสียงเพลงแห่งวันคริสต์มาส พลาดไม่ได้กับการแสดงความสามารถของเด็กๆ อาหารอร่อย ดนตรีไพเราะ และพร้อมกับการประกวดขวัญใจวันคริสต์มาส ชื่นชมยินดีกับมินิคอนเสิร์ตคริสต์มาสสามช่ากับวง Jesus Ranger เสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันสิบสอง อย่าลืมแล้วพบกัน
ความบาปหมดไป พระเจ้าทรงอวยพร